สวัสดีทุกคนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกับสมรีวิว เป็นช่วงชิวๆสำหรับคนที่อยากดูรีวิวสิ่งของทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้โดยขึ้นอยู่กับความปังและความชอบส่วนตัวเท่านั้น โอเคจบไปได้อย่างรวดเร็ว จากหัวคลิปที่ทุกคนได้เห็นไปว่าเออทำไมถึงแบบใช้อะไรทำไมทำยังไงถึงผิวไม่โทรมอะไรอย่างเงี้ยคือจะบอกก่อนว่าแบบไม่ได้แอบว่าตัวเองแบบผิวไม่โทรมอยู่คนเดียวนะทุกคน คือเท้าความไปก่อนย้อนกันไปก่อนว่าก่อนหน้าที่จะแบบ ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้คือหลังโควิดใช่ไหมมอก็เปิดปกติแล้ว
ที่มออ่ะก็จะมีการรับน้องรับใจรับเอยรับเพื่อนใหม่อะไรอย่างเงี้ยการเกิดขึ้นมีค่ายมีนู่นมีนี่ก็เนี่ยก็จะต้องกลับไปเตรียมค่ายเว้ยแล้วแบบก็คือนอนเช้าทุกวันเช้าในที่นี่คือตีห้าพระบิณฑบาตแล้วอะไรเงี้ยถึงจะได้นอนอะไรเงี้ยเพราะว่ามีการแบบเตรียมงานกันเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้
แต่ทุกคนไม่อยากจะพูดแต่ก็ต้องพูดเพราะว่าถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะดูนอนน้อยใช่ปะแต่ช่วงที่ผ่านมาจนถึงช่วงเนี้ยตรงเนี่ยช่วงเวลาเนี้ยคือจะบอกว่ามีคนทักเยอะมากว่าเฮ้ยไปทำอะไรมาบอกมาเดี๋ยวนี้ใช้อะไรทำไมดูแบบดูกระจ่างใสอะทุกคนเข้าใจคำว่ากระจ่างใสปะแบบมันดูแบบ มันดูแบบมีไฟอะแบบเหมือนมีสปอตไลท์อะติดตัวตลอดเวลาอันนี้มีคนบอกมาจริงๆนะว่าแบบเฮ้ยทำไมถึงแบบ ตัวดูขาวใสขึ้นหรือเปล่าไปทำอะไรมากินอะไรใช้อะไรทำไมดูขาวขึ้นอะไรเงี้ยนี่ก็งงเว้ยแบบเฮ้ยมาขนาดนั้นเลยเหรอทำไมถึงมีคนทักเยอะขนาดนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเออเราแบบเพิ่งเปิดมอหรือเปล่าแล้วคนไม่ได้เจอเรานานหรือเปล่าแต่ว่าแบบมันก็ไม่จริงขนาดคนในครอบครัวยังทักเลยว่าแบบเฮ้ยไปทำอะไรมาทำไมมันดูแบบดูสุขภาพดีจังนี่ก็เลยย้อนคิดว่าเฮ้ยตัวเองทำอะไรหนึ่งพักผ่อนเพียงพอหรือเปล่าไม่ตัดทิ้งไปเลย
ยิ่งช่วงแบบโควิดนี่คือแบบโอ้โหนอนตีห้าทุกวันเปิดเทอมใช่ว่าจะได้นอนเร็วไม่นอนตีห้าหนักกว่าเดิมโควิดดูซีรีส์ใช่ไหมเปิดเทอมก็ไปทำงานคือแบบว่าเออไปเตรียมค่ายเตรียมนู่นเตรียมนี่เกิดขึ้น
สองการกินอาหารที่มีสุขภาพตัดทิ้งเลย
ปิดเทอมเปิดเทอมอะไรก็ตามถึงแม้จะอยู่ที่ไหนก็ตามนี่ไม่เคยกินอาหารที่สุขภาพดีอยู่แล้วสุขภาพดีที่สุดก็คือสุกี้ที่ต้มผักแต่ว่าก็กินหมูไปด้วยนั่นแหละนี่คือสุขภาพดีที่สุด
สามคือการออกกำลังกายตัดทิ้งไปเลยเพราะว่านี่ไม่ออกกำลังกาย
ลู่วิ่งอยู่ข้างตัวเลยลู่วิ่งอยู่ข้างตัวสภาพตอนนี้คือการตากผ้ามีเสื้ออยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าสิบตัวตากอยู่ที่ลู่วิ่ง
ดังนั้นสามปัจจัยนี้ไม่ได้ทำให้เราแบบสุขภาพดีขึ้นแน่นอนก็เลยไปดูว่าเอ้ยเราใช้อะไรวะแบบเราทำอะไรวะเราทำอะไรมันถึงแบบมีคนตั้งคำถามกับเราเยอะขนาดนี้วันนี้เนี่ยก็เลยรวบรวมของที่ใช้ทั้งหมดในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกว่าแบบเออมันน่าจะเป็นเพราะสิ่งเหล่านี้แหละที่ทำให้เราแบบขาวใสมีออร่าแบบโอ้เหรอโอ้เหรอแบบโอ้เหรอจริงๆอ่ะโอ้เดี๋ยวจะไปให้ทุกคนได้ดูกันว่าเราใช้อะไรโอเคเนาะเอาเป็นว่าไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยเย้ เอาล่ะทุกคนไปเริ่มกันที่อย่างแรกกันเลยดีกว่าอย่างแรกนี้ขอพูดถึงในเรื่องของผิวหน้าของเราก่อนผิวหน้าเนี่ยเรายังใช้ skincare ที่เป็นรูปแบบคล้ายๆเดิมเนาะอยากจักอยากอยากอยาก พูดอะไร <laughs> จากคลิปที่เคยลงไปแล้วในเรื่องของรีวิว skincare ที่ใช้ใครยังไม่ดูก็สามารถกดย้อนเข้าไปดูก่อนได้เนาะแล้วก็สิ่งที่เพิ่มเติมมาเนี่ยมีทั้งหมดสามอย่างก็คือหนึ่งนี่เลยทุกคนเป็นฮาดาลาโบและก็ฮาดาลาโบอ้าวผิดด้านฮาดาโบสองขอสองอันเนี้ยสีทองกับสีน้ำเงินเนี่ยซึ่งเป็นแบบเอออันเนี้ยมันจะแบบทำให้ผิวไม่โทรมอันนี้สังเกตได้เห็นชัดๆเลยเพิ่มเติมมาเนาะแล้วก็อันนี้ที่เป็นสูตร whitening แล้วก็มีอันนี้ที่เป็น Laneige Sleeping Mask ที่เคยบอกว่าเออจะลองใช้แล้วก็มาบอกให้ทุกคนว่ามันดีหรือไม่ดีสรุปให้ดูเนาะทุกคนว่ามันดีมากจริงเราพูดไม่รู้เรื่องเลยเออจะบอกว่ามันดีมากเพราะว่าแบบมันทำให้ผิวของเราอะชุ่มชื่นมีแบบอิ่มฟูของน้ำเหมือนแบบดื่มน้ำหนึ่งร้อยลิตรอะไรอย่างเงี้ยคือสังเกตได้ว่าตื่นเช้ามาหน้าเราจะแบบสดชื่นแบบละมุนละม่อมอะไรอย่างเงี้ยสรุปว่าสามตัวเนี้ยคือใช้กับผิวหน้าแล้วแบบโอเคเรารู้สึกได้ว่าเออผิวมันไม่ค่อยโทรมนะถึงแม้ว่าเราจะนอนน้อยแต่ว่ามันแบบทำให้ผิวของเราแบบ นั่นแหละ มาต่อกันที่ผิวกายของเราทุกคนผิวกายของเราอืมนี่เห็นไหมว่ามันจะมีความแบบเฮ้ยดูแบบ สดชื่นอะสดชื่นเรียกว่าไงเหมือนดินที่มันคือปกติถ้าเกิดขูดเนี่ยคนผิวแห้งอะเห็นปะมันจะแบบ มีการแบบขาวๆเกิดขึ้นนะนี่มีไหมไม่มีเพราะว่าผิวของเราอ่ะมันได้รับความชุ่มชื่นไงทุกคนภายนอกที่เราแบบใช้เนี่ยหลักๆก็คือมีสองตัวเป็นนี่วัสลีนตัวนี้ทุกคน ยู วี อะไรนี่ ยู วี Lightening ใช่ไหมมันตัวนี้จะเพิ่มความขาวแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นด้วยรู้สึกว่าแบบทาแล้วมันแบบ โอเคอ่ะเออมันโอเคอ่ะอันเนี้ยแคปเลยนะ อืมแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นเจอเก้นทุกคนอันนี้จะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นโดยเฉพาะเลยคือหลังตอนแรกผิวมันแห้งมากเว้ยทุกคนผิวมันแห้งมากจริงๆอะแล้วใช้อันเนี้ยแล้วมันรู้สึกว่าผิวมันแบบ เออนั่นแหละมันแบบ เหมือนอิ่มน้ำคือทุกคนเคยปลูกต้นไม้ใช่ไหมแล้วเหมือนแบบเราได้รดน้ำต้นไม้แล้วดินมันชุ่มๆอ่ะเหมือนกันเลยคือจะถามว่าใช้ยังไงก็คือใช้สองตัวเนี้ยทาคู่กันไปเลยทุกคนแบบ
อย่างเงี้ยทุกคนกดอย่างนี้ใช่ไหมกดอย่างเงี้ยแล้วก็แบบกดสองตัวกดอย่างเงี้ยแล้วก็ผสมกันใช่ไหมทุกคนก็ถูๆอย่างเงี้ยแล้วก็ทาไปเลย
สองตัวเนี้ยเนี่ยเราคือทาแบบเช้าเย็นเลยนะทุกคนเพราะว่าหลังอาบน้ำเสร็จผิวมันจะแบบแห้งๆนิดนึงใช่ปะก็ทาตัวนี้ไปเลยมันจะแบบให้รู้สึกว่าผิวชุ่มชื้นตัวเนี้ยเราจะช่วยเรื่องความขาวอะไรเงี้ยนิดนึงเพราะเขียนว่าแบบเออเขาเคลมไว้ว่าแบบจะทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นสามเท่าในสองสัปดาห์อะไรอย่างงี้แล้วตัวเนี้ยมันก็ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นให้แก่ผิวอะไรเงี้ยเหมือนแบบรดน้ำให้ผิวอะไรประมาณนั้นซึ่งแบบใช้ควบคู่กันไปเลยเช้าเย็นหลังอาบน้ำเสร็จแบบเลิศมากจริงๆแคป ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ทุกคนขออนุญาตเมาส์ก่อนนะทุกคนนิดเดียวนิดเดียวจริงๆก็คือจะบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเนี่ยเราได้มีโอกาสที่มีแบรนด์แบรนด์นึงไม่บอกนะจะไม่บอกว่าแบรนด์อะไรเขาอะได้ส่งคอลลาเจนกับตัววิตามินซีเข้มข้นอะมาให้เราลองทานเว้ยซึ่งแบบเออเขาก็บอกว่าเป็นแบรนด์ที่แบบนำเข้าจากต่างประเทศเลยนะอะไรเงี้ยคือรับรองได้เลยว่ามันแบบคุณภาพดีแล้วก็ปลอดภัยพี่เจ้าของแบรนด์ก็แบบน่ารักมากแล้วก็ดูเข้าถึงง่ายมากๆก็เลยส่งส่งเขาส่งมาขอบด้วย พูดอะไร คือพี่เขาเนี่ยก็ส่งของมาให้เราลอง เออแบบว่าเฮ้ยน้องแท็กลองก่อนนะ ถ้าเกิดว่าไม่ดีไม่ต้องรีวิว แต่ว่าถ้าดีเนี่ยก็ค่อยรีวิวให้คนอื่นๆอ่ะได้รู้จักกันต่อ แล้วก็เป็นการเหมือนแบบบอกบูญให้คนอื่นได้รู้ว่าเออของเขาอ่ะมันดียังไงอะไรอย่างนี้ พูดก็พูดเถอะนะทุกคน ตัวเราเองอ่ะก็ไม่ใช่คนเชื่อคนง่ายนะออกปะ ถึงเขาจะแบบบอกนู่นนี่นั่นมาแล้วอ่ะเราก็ยังไม่เชื่ออยู่ดี พอได้ของมาเราก็มีการ
หาข้อมูลใครใครเป็นเจ้าของแบรนด์ชื่ออะไรนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่น
สุดท้ายก็ไปเจอ ไอ จี เจ้าของแบรนด์ก็คือพี่แก้มเดี๋ยวขึ้นไว้ตรงนี้ ซึ่งพี่เขาก็แบบไปดูงานจริงๆแบบจริงๆอ่ะที่ที่ประเทศที่มันผลิตอ่ะเออ
ทั้งแบบญี่ปุ่น ญี่ปุ่นซึ่งเป็นคอลลาเจนอ่ะจะเป็นของญี่ปุ่น แล้วก็ตัววิตามินซีเข้มข้นอ่ะมาจากอเมริกาใช่ไหมทุกคน คือพี่เขาก็บินไปดูงานเองเลย เออแล้ว
ก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบรนด์เนี้ยเขาแบบไม่หลอกลวงผู้บริโภคอ่ะเขาทำทุกอย่างแบบจริงๆอย่างเงี้ยก็เลยโอเคตัดสินใจกินดูกิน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 มาได้ประมาณสามสัปดาห์แล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยอันเนี้ยแหละอันนี้แน่นอนที่ทำให้แบบคนทักเราเยอะขนาดนี้นึกออกปะเพราะว่าไออันที่ใช้ใช้มาปกติเนี้ยมันดีนะแต่ว่าแบบคนมันไม่ได้ทักเยอะขึ้นอะแต่ว่าพอกินอันเนี้ยปุ๊บอะกินได้ไม่นานทุกคนแต่คนอะทักบ่อยแม่จนรู้สึกแบบเฮ้ยตัวเองเป็นดาราหรือว่าทำไมคนทักเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยว่าไปซึ่งตัวแรกที่เราจะบอกว่ามันเลิศเนี่ยก็คือนี่ anacally Plus ทุกคนเป็นคอลลาเจนใช่ไหมเออรู้อยู่แล้วเนาะว่าคอลลาเจนอะมันจะช่วยแบบผิวมันแบบลื่นแล้วก็กระจ่างใสอะทุกคนคำว่ากระจ่างใสกับขาวไม่เหมือนกันนะขาวคือกูต้าทุกคนกูต้าซึ่งแบบบางทีมันอาจจะอันตรายแต่คอลลาเจนเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ในร่างกายอะเรามีอยู่แล้วแล้วเราสามารถแบบกินเข้าไปเพื่อเพิ่มได้ให้รู้สึกแบบมันแบบไม่มีริ้วรอยหย่อนคล้อยให้รู้สึกว่าแบบผิวลื่นกระจ่างใสทุกคนกระจ่างใสอะย้ำอีกทีว่ากระจ่างใสกับขาวอะมันไม่เหมือนกันทุกคนกระจ่างใสคือกระจ่างใสแบบบางคนไม่ต้องขาวนะแต่ว่ากระจ่างใสได้เข้าใจไหมทุกคนซึ่งตัวเนี้ยนี่เราว่าเราว่าที่แบบโดนทักอะเพราะตัวเนี้ยจริงๆที่แบบทำให้รู้สึกมันขาวกระจ่างใสอะทุกคนแล้วก็อีกตัวนึงก็คืออันนี้อันนี้อันนี้ซึ่งอ่านว่าอ่ะออ่ะอ่ะเซลโลล่าเชอรี่โกซึ่งมันเป็นวิตามินซีที่มาจาก เชอรี่ทุกคนแล้วก็แบบนำเข้าจากประเทศ ยู เอส เอ ที่บอกไปแล้วว่าเจ้าของแบรนด์เขาบินไปดูงานคือเลิศมากซึ่งตัวเนี้ยจะบอกว่ามันหลักๆคือมันจะช่วยเรื่องของความแบบความหวัดอะทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะว่าวิตามินซีมันจะช่วยในเรื่องของการแบบเป็นหวัดภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเนี่ยเป็นภูมิแพ้แล้วก็เลยลองจากการแบบท้าทายตัวเองไปเลยว่าฉันจะไม่กินยาแก้แพ้ก่อนนอนแต่ฉันจะกินตัวนี้อืมผิดด้าน <laughs> ฉันจะกินตัวนี้ซึ่งจะบอกว่าเออเนี่ยดูชัดๆอีกรอบทุกคนซึ่งกินตัวนี้แล้วอ่ะเฮ้ยปรากฏว่าตอนกลางคืนอ่ะหายใจสะดวกขึ้นแล้วก็แบบตื่นเช้ามาแบบปกติมันจะแบบขยี้จมูกเนี่ยเพราะมันหายใจไม่ออกแกแต่วิตามินซีตัวเนี้ยมันเข้มข้นมากอ่ะทุกคนมันแบบเป็นวิตามินซีที่เข้มข้นใช่ปะมันก็เลยทำให้แบบมันช่วยในเรื่องของอาการหวัดแล้วก็ภูมิแพ้ได้ด้วยแล้วก็สิ่งอีกสิ่งหนึ่งคือแบบภูมิคุ้มกันเรามันจะแข็งแรงขึ้นถ้าถามว่าสังเกตจากอะไรสังเกตง่ายเนี่ยทุกคนถ้าเกิดใครที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยจะรู้ดีว่าการที่แบบฝนตกนิดหน่อยจะทำให้เราเป็นหวัดง่ายมากๆแต่โชคดีที่แบบได้ตัวเนี้ยช่วยชีวิตให้แบบช่วงที่ผ่านมาที่ทำงานอ่ะมันรอดพ้นมาได้โดยที่แบบสุขภาพยังปกติดีอยู่แบบดีมากขอบคุณ ขอบคุณจริงๆขอบคุณมากซึ่งจะบอกว่าวิธีกินเนี่ยคือเราก็กินตามเจ้าของแบรนด์เลยพี่เจ้าของแบรนด์บอกมาแบบไหนเรากินตามแบบนั้นเลยก็คือว่าเช้าสองก่อนนอนสองอันนี้อีกเช้าสองก่อนนอนสองโอเคถ้ายังไม่เข้าใจเดี๋ยวจะไปกินให้ดูว่ากินยังไงโอเคไปเลยนี่เลยทุกคนวิธีกินก็คือแบบเนี่ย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 อย่างละสองเนี่ยสองแคปซูลเนี่ยแล้วกินเข้าไปเลย
ปึ๊บแล้วก็กินน้ำตาม อีกสอง
สิ่งสุดท้ายที่จะไม่พูดไม่ได้เลยนั่นก็คือจาราน้ำเปล่าทุกคนน้ำเปล่าเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากแล้วก็เป็นสิ่งที่แบบช่วยให้ผิวของเราเนี่ยมีการแบบ อย่างเงี้ย เออคือคือน้ำเปล่าเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายระบบหมุนเวียนทุกอย่างในร่างกายเลยซึ่งบอกว่าน้ำเปล่าเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากใครๆก็บอกแบบนั้นกินไปเลยเยอะๆวันหนึ่งกินเท่าไหร่ได้ยิ่งดีกินเยอะได้ยิ่งดียิ่งเยอะยิ่งดีโอเคไหมแต่อย่าเยอะเกินไปนะทุกคนบางทีมันอาจจะแอบแบบปวดฉี่ในสถานการณ์ที่สำคัญอะไรอย่างนี้ก็กินให้ดูเลยกัน นั่นแหละทุกคนเสียงเป็นอะไรนั่นแหละทุกคนก็หมดกันไปแล้วสำหรับสิ่งที่แบบมวลมหาประชาของที่รวมมาให้ในวันนี้ที่เรารู้สึกว่าเออใช้แล้วมันแบบเห็นผลจริงซึ่งเราจะบอกว่าเรายึดตามคอนเซปต์อะไรดีสมก็ว่าดีทุกอย่างผ่านการใช้จริงเราก็การันตีได้ว่าแบบมันเลิศแล้วมันก็เห็นผลเนาะทุกคนเอาเป็นว่าวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายไปมากกว่านี้แล้วถ้าอยากจะให้รีวิวอะไรเพิ่มเติมอยากจะให้ลองใช้อะไรแล้วมารีวิวเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ด้านล่างได้เลยแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์บอกว่าตอนนี้ สองพัน subscribe แล้วทุกคนดีใจมาก ขอบคุณมากจริงๆโอ้เนี่ยทุกคนอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อยากให้ทำอะไรบอกก็บอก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 กันไว้ด้านล่างได้เลยเนาะเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอกราบสวัสดี เย้